สวัสดีครับพบปั๊มอีกแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะออกไปตามหามาสค์ไรเดอร์เข็มกลัดกัน
ใช่
ของอะไรนะของโคโคริ ใช่ไหมเอ้าจำไม่ได้แล้วเนี่ยจะลืมงงๆตอนนี้เราได้มา9แบบแล้วเดี๋ยวเราไปหาอีก11แบบที่เหลือ
ใช่ อือหือ
ใช่ไหมมีใช่ใช่
ทั้งหมด 20แบบ อือหือ
เดี๋ยวเราก็พาลูกออกไปเล่นน้ำด้วยแล้วก็เลยแวะไปหาตามเซเว่นทางผ่าน
เซเว่นระหว่างทางผ่าน
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้าน
<laughs> ไม่รู้ว่ามันออกมาครบหรือยังเนาะ
ใช่ก็ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีครบหรือเปล่าก็ลอง
อืม
ดูจะได้เพิ่มหรือเปล่าเอาสัก2-3อันก็ดีอันนี้ถือว่าไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่าต้องพาลูกไปอีกแล้วไง
ใช่
ไม่เปลืองค่าน้ำมันโอเค
ถูก
ไป
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวปิดบ้านก่อน
อ่า เดี๋ยวเราถึงเซเว่นแรกแล้วที่เราจะต้องแวะนะคะ เราจะได้จากที่นี่ไหมเดี๋ยวให้ปลาหมึกเข้าไปดู อืม
แล้วเดี๋ยวเราจอดรถก่อน
เออจอดรถแป๊บนึง ไหน อ่ะ
ไปละ
เอามือถือเข้าไปด้วย
ใช่เพราะว่าเรา
ถ่ายรูปมาไว้
ถ่ายไว้ในนี้เดี๋ยวจำไม่ได้
<laughs> เอาให้ได้เยอะๆนะ
ใช่โอ้ยเอาครบเลยดีกว่านะที่
เออที่เดียวเลยไม่ต้องไปไหนต่อ
ไปละเดี๋ยวเจอกัน ไม่แค่ไม่เจอนะไม่มีขายเลย
เป็นไง <laughs> สาขานี้ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ไม่มีเลยไม่มีวางเลย
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปหาสายอื่นต่อ
เออแสดงว่ายังไม่วางทุกสาขามั้ง
ใช่ใช่อาจจะไม่มาหรือว่าแถวนี้อาจจะไม่ขายหรือเปล่ายังไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเซเว่นต่อไป
จ้าเจอกัน
มาเซเว่นสาขาที่สองที่เราจะแวะ
ใช่เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไป
คิดว่าจะได้ไหม
โอ้คราวที่แล้วนอกจากไม่ได้แล้วแต่ไม่เจอเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้อาจจะได้สัก 4-5 ตัว
จ้า
ขี่ไป แต่ว่าไม่มีผลละไม่มีขาย
มีปะ ไม่มีขายเลยเหรอหรือหมดแล้ว
ใช่ไม่มีขายสักห่อไม่มีช่องวางเลยแสดงว่ายังไม่มา เพราะตรงขอบขายมันมีของเก่าอยู่ไง
อาจจะมาเป็นบางเซเว่น
ใช่ใช่แล้วไปดูเซเว่นใหญ่เดี๋ยวเรามีแวะผ่านนี่เซเว่นเดียวไม่รู้จะมีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าน่าจะมีน้ำอยู่ข้างเรียน
อืม เป็น ก็ไม่แน่เว้ย
ก็ไม่แน่โอเคเดี๋ยวไปรอดูกัน
<laughs> อ่า เซเว่นที่สามและเซเว่นสุดท้ายของคลิปนี้นะ ที่เราจะมาหาเข็มกลัดกัน
ได้เพราะเดี๋ยวเราจะพา ลูกไปเล่นน้ำแล้
ใช
ว
่
น่าจะมีเพราะว่ามันอยู่ข้างเรียนมันมีโรงเรียนทั้งสอง
ก็ไม่แน่ไอ้สองเซเว่นเมื่อกี้นี้ก็น่าจะมีแต่ก็ไม่มี
โอ้ยนั่นเขามีอยู่ห่างโรงเรียนไงอันนี้เป้าหมายเป้าหมายเดี๋ยวดูกัน
อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะได้ไหม
ได้ โอเคเดี๋ยวเจอกัน
แทนที่จะได้เข็มกลัดนี้เป็นต่อได้
แค่ละเปล่า
ซาลาเปามาแทน ให้ได้นะ
แล้วนี่ได้มา5ห่อแล้ว
เป็นไง ว้าว5ห่อเลยเหรอ
ได้5แบบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นป่ะบอกแล้วต้องมีอยู่แล้วข้างเรียน
โอเค โอเคคุ้มอยู่ นี่กองตรงนี้เลย
อย่างนี้อย่างนี้
เออ
นี่
นี
นี่ได้อะไรมามั่งวะ
่ เฮ้ย อันนี้น่ารักตัวที่เราชอบไง
เดี๋ยวกันจำชื่อไม่ได้แกลืม เมื่อกี้สีที่ปาก
<laughs> นี่ก็ได้เบอร์7
วิสาพิศา
อันนี้เบอร์ อะไรเนี่ย เบอร์3
เบอร์3
เบอร์4เบอร์4สีแจ่มมากเลยอะ
ใช่สีส้ม
ตัวนี้เราเหมือนไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ใช่ไม่เคยเห็นเนี่ยนี่เรายังไม่มีหมดเลยเนี่ย
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ย
อันนี้เดนโอเบอร์ 13
เดนโอ 13
นี่อันนี้เบอร์ 12
อ๋อชื่อกับเบอร์มันอยู่คนละฝั่งกันนะ
โค้ดไงมาได้ด้วยโค้ด
อ่ะ อันนี้12
ใช่หมดแล้วได้มา 5อัน
เอาหมดแล้วเหรอ
ใช่
แล้วก็ได้ขนมติดไม้ติดมือ
ใช่นี่
แล้วก็ได้อันนี้มา
อันนี้มาใหม่เดี๋ยวค่อย
เอ๊ะมาใหม่
ไปดู
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแกะให้ดูคลิปต่อไปนะ
ใช่ เพิ่งมาใหม่เมื่อกี้นี้ยังไม่มีราคาวางเลยนะ
อ่ะ เหรอ จริงเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ไปถามน้องมาตอนคิดเงินมา25
อ๋อ
บาท
โอ้
โอ
ราคาแรงอยู่นะ
้ เดี๋ยวไปดูก่อนข้างในเป็นไงเดี๋ยวติดตามไว้
คลิปต่อไป
ใช่
ใครอยากรู้ก็กดติดตามไว้
ใช่อย่าลืมติดตามเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยดีกว่าเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแล้ว
อ่ะ สรุปว่าวันนี้เราได้มาเพิ่ม
5แบบเข็มกลัดก็ของ9มีอยู่9เป็น14แล้วใกล้เคียงและไข่แค่6แบบเท่านั้นเพราะงั้นถ้าใครยังไม่มีต้องรีบไปตาม
อ่ะ นะ ก็เดี๋ยว <laughs> อาจจะหมดเร็ว อาจจะหมดเร็ว
ใช่แต่เผื่อหมดเร็วไงเพราะว่าไอ้ที่เราไม่มีที่เราไปเจอ2สาขาที่ทางผ่านเนี่ยคือหนึ่งเรายังไม่ได้เข้าเลยไม่รู้ว่าเอ้ยที่มันไม่มีเนี่ยคือเขาขายหมด เขาขายดีหรือว่ายังไม่มาขาย
อ่าฮะ
มันนะมันเราไม่รู้อ่ะ
เออเราไม่รู้ไงเราไม่เคยเข้า
เพราะถ้าเราไปเห็นตอนที่เคยขายแล้วเอ้ยอันนี้หมดแต่เราก็เลยบอกไม่ดูแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันหมดเร็วล่ะ
เออ
ถูกไหมล่ะเพราะอย่างนั้นต้องรีบเลยเพราะงั้นถ้าใครยั่งไม่มีอย่าลืมไปเซเว่นนี่ส่วนเราก็ไปดีกว่าบ๊ายบาย
ถูก ใช บ๊ายบาย
ใครชอบเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหมึกด้วยนะคร
ครับ สัวัสดีค่ะ
บ